สวัสดีครับ ผมนาย ศิวกร ชินโชติ นักศึกษาสาขาพละศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้ผมจะมานำเสนอ สัญญาณลูกหวีดของผู้ตัดสินฟุตบอล และสัญญาณมือ มีอะไรน่าสนใจดูเลยครับ ครับสัญญาณแรกนะครับที่เราจะมาเรียนรู้นะครับ คือสัญญาณการเริ่มเล่น ลูกฟาวล์หรือ การล้ำหน้านะครับ ครับสัญญาณต่อไปครับ ลูกออกนอกสนามหนักสั้น สัญญาณต่อไปนะครับ เรียกผู้เล่นเตือนผู้เล่น เปลี่ยนตัวนะครับ หนักสั้นๆ ครับสัญญาณต่อไปหมดครึ่งแรกนะครับ หนักสั้น หนักยาวนะครับ ครับสัญญาณต่อไปหมดครึ่งเวลาหลัง หนักสั้น หนักสั้น หนักยาว ครับต่อไปจะเป็นสัญญาณมือนะครับผม สัญญาณแรกนะครับผม เริ่มเล่นลูกครับ เราต่อไปนะครับ ลูกฟาวครับ ครับลำดับต่อไปลูกออกครับ ครับสัญญาณต่อไปเป็นสัญญาณเริ่มเล่นจากประตูครับ เริ่มเล่นจากประตู ครับสัญญาณต่อไปเป็นสัญญาณเล่นลูกมุมครับ เล่นลูกมุม ครับสัญญาณต่อไป เป็นสัญญาณ การได้เปรียบ ได้เปรียบเล่นต่อไป ครับสัญญาณสุดท้ายคือสัญญาณการจุดโทษครับ ครับผมสำหรับคลิป สัญญาณลูกหวีดและ สัญญาณมือของผู้ตัดสินฟุตบอลก็จบลง ไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะ มีได้ความรู้จากวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ